สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวัตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับนาฬิกาที่มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆณเวลานี้เลยนะครับนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า GA สี่ร้อย พี ซี รุ่นนี้นะครับจากการที่ผมได้ทำคลิปเรียวคลิป TikTok หรือว่าเอารูปไปลงเนี่ยปรากฏว่ามีคนถามถึงนาฬิการุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากและจำนวนการกดไลค์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับคำถามส่วนใหญ่คือพี่ครับขออนุญาตดูรอบๆของนาฬิการุ่นนี้ได้ไหมก็วันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆแล้วก็มาดูกันว่ารุ่นนี้มันมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างและโชคดีของเพื่อนๆอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ GA สี่ร้อย เนี่ยมันเป็นโมเดลที่ถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่ราวๆประมาณปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบหก อันนี้พูดถึงโมเดลที่หน้าตาแบบนี้นะ แล้วผมอ่ะใช้โมเดลนี้พอดีเลยผมก็เลยมีประสบการณ์เกี่ยวกับนาฬิกาโมเดลแบบนี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าโมเดลนี้มันเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นมาดูคอนเซปต์ก่อนว่านาฬิการุ่นนี้มีคอนเซปต์ในการออกแบบว่าอย่างไรนะครับสำหรับสีสันที่เป็นแบบโทน sepia สีขาวที่เป็นแบบ off-white แบบนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับซึ่งจะมีสีประมาณนี้เลยนะครับแต่เอาจริงๆนะ ผมว่าตอนที่ผมใส่นาฬิกาเรือนนี้ผมไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นแบบ retro vintage อะไรนะแต่ผมกลับรู้สึกว่าเรือนที่เป็นนาฬิกาสีเทาแบบนี้มันให้ความรู้สึกที่ดูแบบเป็นนาฬิกาทหารเป็นนาฬิกาที่แบบมีความบึกบึนทนทานดูเท่มันให้อารมณ์แบบนั้นมากกว่าอีกในความคิดเห็นของผมนะครับผนวกกับในส่วนของปุ่มเพื่อนๆดูปุ่มปุ่มเนี่ยมันจะเป็นสีแดงทั้งสองข้างเลยนี่ผมว่ามันเป็นปุ่มที่เท่มากๆเลยนะครับส่วนสีขาวแบบ off-white ตรงนี้ผมมองว่ามันก็เข้ากับในส่วนของตัวเรือนและหน้าปัดได้เป็นอย่างดีและเพื่อนๆดูตรงหน้าปัดนะคือนาฬิกา GA สี่ร้อย เนี่ยนะครับมันจะเป็นนาฬิกาสองระบบสามารถดูได้ทั้งเข็มแล้วก็ดิจิตอลในส่วนของช่องดิจิตอลเนี่ยนะครับมันจะไม่ใช่สีขาวนะครับแต่มันจะเป็นสีแบบออกแดงๆเพื่อนๆเห็นไหม แล้วมันก็เข้ากับในส่วนของตัวเรือนกับนาฬิกามากๆเลยคือการออกแบบเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่มีความสวยงามมากๆนะครับโอเคคราวนี้ผมให้ดูทั้งนาฬิกาด้านบนแล้วก็ในส่วนหน้าปัดก่อนดีกว่านะครับด้านข้างมันจะเป็นแบบนี้รุ่นนี้จะเป็นนาฬิกาที่มีจุดเด่นของเขาเลยนะจะมีเม็ดมะยมด้านขวาทางขวาตรงนี้นี่คือเม็ดมะยมของเขานะครับปุ่มจะมีทั้งหมดสี่เอ่อห้าปุ่มหนึ่งปุ่มสองปุ่ม สามปุ่มสี่ปุ่มห้าปุ่มมันจะมีทั้งหมดห้าปุ่มเลยมันจะมีความแตกต่างกับนาฬิกา G-Shock ทั่วไปนะครับนี่คือปุ่มของเขา อ่านี่คือปุ่มนะ โอเคสายก็จะเป็นแบบนี้ครับให้ดูดูให้ดู overview ก่อน overview มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สายสายก็จะเป็นสีเทา นี่นะครับสายก็ออกแบบได้อย่างสปอร์ตมากๆนะครับ อ่านี่คือสายของเขาด้านหลังด้วย นี่คือด้านหลังนะครับ อ่าประชาสัมพันธ์ข่าวไว้นิดนึงตอนนี้นะครับผมเปิดเพจส่วนตัวไว้ด้วยนะผมจะลงสินค้าราคารีวิวไว้เพื่อนๆสามารถกดติดตามและสามารถอุดหนุนได้นะครับเออสินค้ารีวิวเนี่ยผมจะลงไว้ถูกมากๆเลยเพราะว่าผมอยากจะซื้อนาฬิกามารีวิวเองหลายรุ่นมากๆบางรุ่นเนี่ยมันไม่สามารถสั่งได้นะครับก็สามารถอุดหนุนได้เช่นกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ข้างล่างแล้วกันนะครับเอาล่ะคราวนี้มาดูตรงนี้กันดีกว่าจุดเด่นของโมเดล GA สี่ร้อย นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้ อ่าตรงนี้เลย คือนาฬิการุ่นนี้มันเป็นนาฬิกาที่มีระบบ Shock Absorbing Structure คือมีความทนทานต่อแรงกระแทกนะครับ ผมเคยเอานาฬิกา GA สี่ร้อย โยนลงจากอัฒจันทร์นะครับที่มีความสูงมากกว่าตึก ห้า ชั้น ปรากฏว่าพอนาฬิกาตกลงมาเนี่ยนะครับบอกเลยว่านาฬิกาไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีอาการพังอะไรใดๆเลย คือตอนที่ผมเอาไปโยนเนี่ยนะครับผมผมคิดแล้ว ถ้าโยนลงมาจากตึก ห้า ชั้นเนี่ยนะครับ ไอ้เม็ดมะยมตรงนี้มันต้องพังไอ้นี่ตอนนั้นคิดแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่พอโยนลงมาปรากฏว่าเม็ดมะยมไม่พังเลยแบบไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มีเพียงแค่ตัวเรือนเท่านั้นที่แบบเป็นรอย แล้วกระจกเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นรอยอะไรเลย คือตอนตอนที่มันลงเนี่ยมันลงอย่างนี้ด้วยนะ มันลงหน้าทิ่มแบบนี้ด้วยนะ คือรู้เลยว่า โอ้โห GA สี่ร้อย นี่มันทนทานมากๆนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ของผมนะ ต่อมาด้านหลังให้ดูด้านหลังอีก นาฬิการุ่นนี้นะครับยังมีความสามารถพิเศษอีกคือนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสโฟกัสให้ดูนะ เห็นชัดไหมอ่า magnetic resistance ครับ นาฬิการุ่นนี้มันสามารถที่จะทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ตรงนี้มีคนถามผมเหมือนกันว่าพี่ แรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเจอได้จากตรงไหนบ้างนะครับ ผมจะได้ไม่ไปวางนาฬิกาตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่น เตาไมโครเวฟ ตู้เย็น โทรทัศน์สีหรือทีวีนั่นเองนะครับ คอมพิวเตอร์ด้วย ถ้าเราไปวางนาฬิกาตรงนั้นบ่อยๆแล้วนาฬิกาเนี่ยนะครับไม่มีระบบ magnetic resistance เนี่ยมันอาจจะทำอันตรายต่อตัวเครื่องได้นะครับ แต่ G-Shock รุ่นนี้มีระบบป้องกันอ่านี่นี่คือความเจ๋งของเขาเลยนะครับอ่ะสรุปนะ มีระบบป้องกันแรงกระแทกที่สามารถตกจากตึก ห้า ชั้นไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็มีสามารถที่จะกันแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับ และนอกจากนี้ดูตรงนี้ นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกัน และจากประสบการณ์จากการใช้งานของผมเป็นเวลาประมาณ ห้า ปีนะ ผมไม่เคยเจอปัญหาฝ้าจากนาฬิการุ่น GA สี่ร้อย เลย อันนี้คือนาฬิกาที่ผมใช้เองนะครับ ไม่เคยเจอจริงๆ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ขายของมา GA สี่ร้อย ก็ไม่ค่อยเจอฝ้า อันนี้จริงๆนะไม่ค่อยเจอฝ้าจริงๆนะครับ โอเค มาดูฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้มันจะเขียนว่าตรงนี้ Japan Move คือเครื่องทำในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ Case in Thailand คือเครื่องประกอบในประเทศไทยนะครับ นี่คือฝาหลังของเขา แล้วฝาหลังเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับ เมื่อกี้พูดถึงการซ่อมอะไรไว้ใช่ไหม ในส่วนของการซ่อมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนที่จะเข้าเรื่องไฟนะครับ การซ่อมปัญหาที่ผมเจอสำหรับโมเดล GA สี่ร้อย นะ ก็คือในส่วนของเม็ดมะยมด้านข้างส่วนนี้ เม็ดมะยมด้านข้างส่วนนี้ ร้านนาฬิกาบางร้านไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเขาทำไม่เป็น อันนี้ต้องให้ระวังต้องระวังเลยนะครับ ต้องถามช่างก่อนว่าพี่ เม็ดมะยมรุ่นนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วเม็ดมะยมจะใช้งานได้ไหมเอ่อ มีความชำนาญไหมทำได้ไหมต้องถามเขาก่อนนะครับเพราะบางร้านทำไม่ได้จริงๆนะครับพอทำไม่ได้เนี่ยเม็ดมะยมเนี่ยจะใช้งานอะไรไม่ได้เลย อันนี้จากประสบการณ์ที่เจอมา ดังนั้นย้ำนะ ให้ไปหาร้านที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ถามเขาก่อนว่าสามารถเปลี่ยนฐานได้ไหมแล้วเม็ดมะยมเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าให้ถามเขาก่อนนะครับพูดถึงการใช้งานเม็ดมะยม ผมขออนุญาตสาธิตให้ดูก่อน เม็ดมะยมเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่หน้าแรกของนาฬิกาแบบนี้นะครับแล้วเราหมุนสองจังหวะแบบนี้ มันจะเข้าสู่ ที เอ็ม อาร์ หรือ Timer การนับเวลาถอยหลัง ตรงนี้เป็นนาฬิกาที่ผมชอบมากๆ เอาจริงๆนะ ผมชอบการนับเวลาถอยหลังเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบนับเวลาถอยหลัง แล้วก็ชอบแบ่งเวลาการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ผมอนุญาตหมุนให้ดูนิดนึง อ่ะ พอดีเข็มมันบังนะครับ ขออนุญาตเลื่อนเข็ม รุ่นนี้ถ้ากดปุ่มไฟนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ ไฟแล้วก็ซ้ายล่างนะ กดค้างไว้ตรงไฟ กดปุ่มซ้ายล่าง มันจะเป็นการเลื่อนเข็ม มันจะทำให้เข็มเนี่ยไม่บังตัวเลขดิจิตอลตรงนี้นะครับ จุดที่ผมชอบของการนับเวลาถอยหลังคืออะไรรู้ไหม ผมชอบแบ่งเวลา แล้วพอเป็นนาฬิการุ่นนี้เพียงแค่ผมหมุน มันก็จะเป็นการปรับเวลาละ มันสามารถปรับได้เลย แล้วถ้าเราหมุนเร็วๆนะครับ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มันสามารถปรับได้เลย แล้วผมว่ามันปรับง่ายดี บางทีผมจะตั้งการทำงานของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีแล้วก็เดี๋ยวพักสักห้านาทีอย่างเงี้ย พอตั้ง สามสิบ ปั๊บ กดปุ่มซ้ายกลางตรงนี้หนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่การนับเวลาถอยหลังทันที แล้วเพื่อนสังเกตครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมหมุน เข็มเล็กด้านในตรงนี้มันก็จะหมุนตามด้วยนะครับ แล้วมันก็จะนับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆเลย แล้วพอมันนับเวลาถอยหลังจนเสร็จนะครับ มันจะมีเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดมันจะเป็นแบบการปลุกขึ้นมานะครับ นี่นี่คือจุดที่ผมชอบนะครับ ขออนุญาตกดหยุดก่อน กด start ปุ่มไหนก็กด stop ปุ่มนั้น เมื่อกี้ start start ปุ่มนี้ใช่ไหม ก็กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุด อ่านี่คือการหยุดแล้ว กดปุ่มขวาล่างเพื่อ reset มันก็จะ reset แล้ว นี่นี่คือการนับเวลาถอยหลังนะครับ บอกเลยผมชอบมาก แล้วตรงเนี้ยถ้าเป็นนาฬิกา G-Shock ของแท้นะ ส่วนทางซ้ายตรงนี้นะครับ จะสามารถทำงานได้ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเข็มซับนะครับ โอเค ผมขออนุญาตหมุนให้ถึงถึงเอ่อเลขศูนย์ศูนย์ดีกว่านะครับ ไม่อยากตั้งค้างไว้ รู้สึกมันแปลกๆ ผมว่ามันแปลกๆ เห็นไหม มันการหมุนนี่ก็หมุนได้ง่ายนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว แป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึง เห็นไหม มันหมุนได้ง่ายมากเลย เล่น ถือว่าเล่นให้ดูนะ แล้วสังเกตตอนหมุน มันจะมีตัวดิจิตอลขึ้นตรงนี้ด้วย อ่า นี่ครับ เป็นไง เท่ไหม ผมว่ามันเท่ดีนะ นะครับ โอเค คราวนี้กดออกก่อน อธิบายไปแล้วเนาะ ผมชอบในส่วนการนับเวลาถอยหลังมากๆ คราวนี้มาดูปุ่มไฟกันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบหน้าปัดและการดูเวลามากๆ เริ่มจากหน้าปัดก่อน สังเกตหน้าปัด ตัวของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย เข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่มีเข็มขนาดใหญ่มาก การดูเวลาจะเป็นการดูเวลาแบบสองระบบ ด้านบนนะครับจะเป็นการแสดงในส่วนของเดือนวันที่และวันในสัปดาห์นะครับ แล้วด้านล่างจะเป็นการแสดงในส่วนของชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีเห็นไหม มันจะดูเวลาได้ง่ายมาก และในส่วนของหน้าปัดเองนะครับ จะให้อารมณ์ที่เป็นแบบจักรกลหรือ mechanic นั่นเอง ในส่วนของไฟครับ ถ้าเรากดปุ่มไฟตรงนี้ มันจะเป็นไฟสีส้มขึ้นมาแบบนี้ ไฟรุ่นนี้นะครับสามารถตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาที ให้มันสว่าง หนึ่งจุดห้า ก็ได้หรือ สาม วินาทีก็ได้นะครับ และรุ่นนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มขวากลาง เอ่อ โทษทีขวาบนตรงนี้ค้างไว้ ห้า วินาที มันจะเป็นการเปิดระบบ Auto Light หรือระบบ แอล ที ตรงนี้ มันจะขึ้นว่า แอล ที แอล ที คือ Auto Light เหมือนกัน เข้าปุ่มไหนออกปุ่มนั้น ถ้าเราจะปิด Auto Light ก็กดปุ่มขวาบนตรงนี้ ค้างไว้แบบนี้ ทำให้ดูเลยนะ เห็นไหมพอกดค้างไว้เดี๋ยวนะเอาใหม่กดพอดีผมปล่อยมือก่อนปล่อยนิ้วก่อนนะครับพอกดค้างไว้เห็นไหม แอล ที มันจะหายไป จะเปิดและปิดเนี่ยให้กดปุ่มขวาบนตรงนี้นะครับ อ่าแต่ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ นาฬิกา GA สี่ร้อย เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ตามสเปคกันเนี่ยมันสามารถใช้งานถ่านแบตเตอรี่เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับถ้าเราทำการเปิดไฟบ่อยๆหรือว่าทำการเปิด auto light บ่อยๆแบตเตอรี่มันก็จะหมดเร็วและจากการทดลองใช้งานของผมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมใช้นาฬิการุ่น GA สี่ร้อย เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ปีอะถึงจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งนะครับก็การันตีของเขาเลยเลยว่าแบบเขาตามตามสเปคจริงๆคือ สามถึงสี่ ปีนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับคราวนี้เรามาดูไฟกันบ้างเมื่อปิดไฟครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับและเปิดไฟ ต่อมาครับระบบพลิกข้อมือไฟติด เห็นไหมมันดูตัวเลขได้ง่ายผมว่ามันดูตัวเลขได้ง่ายมากนะครับ นี่คือนาฬิการุ่น GA สี่ร้อย เอาละคราวนี้นะครับเรามาดูฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างดีกว่านะครับขอกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งอ้อเดี๋ยวนะกดให้ดูก่อน โอเค อันแรกที่เราจะเจอนะครับคือ stopwatch พอดีผมจะลองกด กดอันนี้ดูแต่ผมจำได้แล้วว่าถ้าเรากดหลบเข็มนะแล้วเรากดปุ่มซ้ายล่างเนี่ยการหลบเข็มมันจะหายไปผมต้องการจะจริงๆอะผมต้องการจะหลบเข็มก่อนเพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับอ่านหน้าจอส่วนบนเนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วเพื่อนๆดูนะพอผมกดปุ่มซ้ายล่าง เห็นไหมเข็มมันจะกลับกลับที่เดิมทันทีเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้เราจะขึ้นคำว่า World Time นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถดูเวลาโลกได้มากถึงสามสิบเอ็ดโซนเวลาหรือสี่สิบแปดเมืองทั่วโลกเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยการกดใช้งานปุ่มหมุนแบบนี้ ในการดูเวลาโลกนั่นเองนะครับโอเคกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่ alarm หรือการตั้งปลุกนะครับรุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึงสี่ครั้งตั้งเตือนรายชั่วโมงได้และการตั้งสามารถตั้งปลุกซ้ำๆได้นะครับเหมือนกันถ้าเรากดปุ่มขวาบนตรงนี้หมุนปุ่มขวาเออหมุนปุ่มมะยมเม็ดมะยมตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนเห็นไหมจากเมื่อกี้ เอส ไอ จี การตั้งเตือนรายชั่วโมงมันก็จะกลายเป็น เอ แอล หนึ่ง คือการตั้งปลุกครั้งที่หนึ่งนะครับ ตั้งปลุกครั้งที่สอง การตั้งปลุกที่สามการตั้งปลุกที่สี่แล้วก็ในส่วนของ snooze การตั้งปลุกซ้ำๆนะครับ แล้วก็ เอส ไอ จี คือการตั้งเตือนรายชั่วโมงเห็นไหมการใช้งานปุ่มหมุนเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายมากเราไม่ต้องไปกดปุ่มทางซ้ายตรงนี้อะไรเลยเราสามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือจุดเด่นของโมเดล GA สี่ร้อย นะครับโอเคกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง มันก็จะเข้าสู่ timer หรือการนับเวลาถอยหลังนั่นเองนี่คือฟังก์ชันพื้นฐานของนาฬิการุ่นนี้นะครับเอาล่ะกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งดีกว่าคราวนี้ผมขออนุญาตใส่ให้ชมอีกครั้งหนึ่งเวลาใส่บนข้อมือนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยและอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับว่าสีที่เป็นสีเทาแบบนี้นะต่อให้มันเป็นแบบในสไตล์ retro vintage แต่ว่าเป็นสีเทาแบบนี้ผมมองว่าโหมันได้อารมณ์ที่ดูแบบคล้ายๆนาฬิกาทหารที่มีความทนทานบึกบึนแข็งแรงอ่ะแบบเป็นนาฬิกาที่ดูทรหดอ่ะแล้วมันทรหดจริงๆนะเพราะว่าผมใส่โยนลงจากตึกสี่ชั้นแล้วปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยนี่การันตีเลยแล้วก็เรื่องความชื้นเนี่ย GA สี่ร้อย ไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูขนาดน้ำหนักและราคากันบ้างสำหรับขนาดหน้าปัดนะครับนาฬิการุ่น จี เอ สี่ร้อย เนี่ยจะมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า มิลนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดค่อนข้างใหญ่เหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนขนาดใหญ่นะครับความลึกของกรอบครับนาฬิการุ่นนี้จะบอกเลยบอกเลยนะครับว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างหนาเพื่อนๆดูดิ ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวอ่ะขนาดของความหนาของเขานะครับจะอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม มิลแต่ผมเกือบลืมพูดไปนิดนึงละอันนี้คือจากประสบการณ์ของผมนะ จี เอ สี่ร้อย เนี่ยเขาออกแบบปุ่มนะครับเป็นมิตรกับคนใช้มากๆเลยหมายถึงคนที่เราแบบ user อย่างผมเนี่ยนะครับเวลาที่กดปุ่มอะไรเนี่ยมันกดได้ง่ายเพราะมันมีการทำเป็นร่องเอาไว้ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยกดได้ง่ายทุกปุ่มเลยปุ่มหมุนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายเช่นกันอันนี้แชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับต่อมาน้ำหนักนาฬิการุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักเพียงแค่เจ็ดสิบกรัมเท่านั้นจากการทดลองใช้งานของผมตั้งแบบ จากการใส่ของผมนะผมรู้สึกเลยว่าเจ็ดสิบกรัมเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับต่อมาราคากันบ้างนาฬิการุ่นนี้นะครับ จี เอ สี่ร้อย พี ซี อ่ะให้ดูรหัสด้วยรหัสจะอยู่นี่อ่ะเกือบลืมไปแล้วนะครับนี่คือแท็กของนาฬิกานะนี่ จี เอ สี่ร้อย พี ซี แปด นะครับขีดแปดคือสีเทาแล้วก็เลขโมดูลเครื่องคือ ห้าสามเก้าแปด นาฬิการุ่นนี้นะครับปัจจุบันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วมันจะอยู่ในเรทประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคามันจะอยู่ที่เรทประมาณนี้ครับแต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้เรือนรีวิวมีนะครับสามารถไปกดซื้อได้นะครับอันนี้โฆษณาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับโอเควันนี้นะครับก็เอาตัวแบบเด็ดๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันจริงๆเลยอยากจะให้ดูแบบทั้งเรือนทั้งตัวแล้วก็รู้ว่ารุ่นนี้มันเป็นยังไงจากประสบการณ์ของผมเองนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะหานาฬิกาแบบเท่ๆสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับดังนั้นอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe อ่ะมีแน่นอนนะครับรอบหน้านะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามชมไปแล้วครับสวัสดีครับ